Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมองมาแล้วนะคะ วันนี้จะมาเล่าต่อนะคะ ทำไมยายมองถึง <coughs> คิดว่าพ่อใหญ่โรเจอร์เป็นสแกมเมอร์นะคะ ในวันนั้นนะคะตอนเย็นก่อนที่ยายมองจะนอน ยายมองก็เข้าไปในไทยคิวปิดเข้าไปเปิดดูซะหน่อย ว่ามีใครส่งข้อความหรือ ส่งรูปหัวใจหรืออะไรมาหาเราหรือเปล่านะคะ ก็พอดีเข้าไปเจอ ก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ส่ง ข้อความเข้ามาทักทาย ซึ่งเขาก็เป็น สมาชิกธรรมดาเหมือนเรา ข้อความที่เขาส่งมาเราก็อ่านได้นิดเดียวนะคะก็จะไม่ค่อยเข้าใจอะไรเท่าไหร่เขาก็ส่งมาเรื่อยๆนะคะ เราก็พยายามเข้าไปอ่านมันก็อ่านไม่ได้เราก็เลยคิดในใจว่า ผู้ชายคนนี้ จะมาหาคู่ในไทยคิวปิด เป็นสมาชิกธรรมดาไม่ยอมลงทุนเลย ขี้เหนียวแง่ๆเลยคนนี้ เราคิดเอาเองนะคะพอข้อความสุดท้าย พอเราอ่านไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันไม่ได้นะคะ ข้อความสุดท้ายเขาพิมพ์คำว่า tomorrow นะคะ เราก็เลยอ่ะ tomorrow พรุ่งนี้จะมีอะไร เราก็เลยออกจากไทยคิวปิด แล้วก็ไปนอนพอเช้ามานะคะพอสายๆหนึ่ง สายๆเราเข้าไปอีกที ก็เห็นข้อความที่เขาส่งมาน่ะยาวเหยียดเลยนะคะไม่ได้เขียนแค่บรรทัดสองบรรทัดเขียนยาวมาก คือ เราจับใจความได้ว่า เขาอ่ะบอกรักเราแล้วก็ว่าบอกอยากจะแต่งงานกับเรานะคะแล้วก็คำที่แบบผู้ชายอ่ะเขาแนะนำตัวเขาเองว่าเขา เป็นใครชื่ออะไรมาจากไหนอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ยาวเลยแล้วก็โห เจอกันครั้งแรกในไทยคิวปิดยังบอกรักขนาดนี้และอยากจะแต่งงานสแกมเมอร์แน่นอนชัวร์ เพราะก่อนหน้านั้นเราเข้าไปศึกษาในหลายๆเว็บนะคะใน Facebook ด้วย YouTube ด้วยเขาพูดถึงสแกมเมอร์เขาจะพูดจาหวานๆแบบนี้แหละ บอกให้ระวัง เราก็เลยต้องการพิสูจน์นะคะแล้วเขาก็ ชวนเราออกมาคุยข้างนอกโดยที่เขา ต้องการติดต่อกับเราทุกเส้นทางนะคะ อีกอันหนึ่งสำคัญทำไมเราคิดว่าเขาเป็นสแกมเมอร์นะคะอันนี้สำคัญเลยก็คือว่า นอกจากเขาขอ WhatsApp LINE ติดต่อเราทาง LINE ทาง Skype ทาง WhatsApp แล้วก็ ทางอีเมลนะคะโอ้นี่แน่นอนชัวร์เลยเขาไม่อยากให้ใครรู้จักว่าได้คุยกับเราว่าเขาจะหลอกเข้ามาหลอกลวงเรา เขาขออีเมลเราก็ปฏิเสธเลยนะว่าเราไม่มีอีเมล <laughs> ไม่มีอีเมลส่งให้เขานะคะเรามีแต่ Facebook แล้วอยากรู้จักก็แชทคุยกันทาง Messenger นะคะ เขาก็โอเคตกลงแล้วก็ออกมาจากไทยคิวปิดนะคะทั้งคู่ก็ไม่ได้เข้าไปอีกเลยตั้งแต่วันนั้นนะคะไทยคิวปิด ยายมองก็ เอาออกจากการโหลด จาก Play Store นะคะเอาออกเลยไม่ได้เข้าไปอีกเลย หลังจากนั้นเราก็คุยกันเรื่อยมาทั้งวิดีโอคอลทั้ง ไม่ว่าจะไปไหนทำอะไรนะคะยายมองรดน้ำต้นไม้อยู่ก็วิดีโอคอลเขาไปกินข้าวช่วงนั้นเขาอยู่ที่เวียดนามนะคะเขาเดินทางมา จากสหรัฐเราเห็นเขาพูดนะคะว่า ไปต่อเครื่องที่ไหนสักแห่งหนึ่งเนี่ยแล้วก็มาที่เวียดนามเพราะว่าการที่บินตรงจากสหรัฐมาเมืองไทยเลยบางทีมันแพงนะคะค่าเครื่องบิน ช่วงนั้นที่เขาคุยกับยายมองก็คือเขาพักอยู่ที่เวียดนามแล้วนะคะเวลาเขาจะไปกินข้าวที่ไหนทำอะไรหรือเดินไปตรงไหนก็จะวิดีโอคอลตลอดเขาก็จะ แบบจอบเวลาไหนยายมองว่างนะคะเขาก็อยากจะพูดคุยด้วยอยากจะทักทายวันหนึ่ง ช่วงไหนยายมองไม่ว่างยายมองก็จะบอกเขานะคะ ซึ่งยายมองช่วงนั้นก็จะไม่ว่างจริงๆเดี๋ยวก็รดน้ำต้นไม้แล้วก็ปลูกผักปลูกต้นไม้แล้วก็ทำนู่นทำนี่แล้วแม้แต่เวลาไปงาน ก็จะมีงานแต่งงานลูกสาวเพื่อนนะคะลูกสาวเพื่อนสนิทแล้วก็วิดีโอคอลตลอดเวลาแล้วก็ไป งาน เปิดร้านหัตถกรรมของเพื่อน ก็จะวิดีโอคอลคุยกันแล้วก็เริ่มสนิทกันแล้วก็เริ่มทำความรู้จักกันนะคะ ซึ่ง เดี๋ยวยายมองจะมา คุยว่า เรานัดเจอกันที่เมืองไทยยังไงนะคะแล้วก็ โรเจอร์เดินทางมาเมืองไทย ช่วงไหนนะคะเดี๋ยววิดีโอหน้า เรามา เล่า ให้ฟังอีกนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ยายมองก็ขออนุญาต จบแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ